6. เฉีย การศึกษา ดั่งการส่องกระจกเงา เพื่อเห็นใบหน้าตนเอง การศึกษาธรรม คือการใช้คำสอนและปัญญาของครูบาอาจารย์ เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นองค์เดิมธรรมญาณของตน ไม่ใช่เพียงการท่องจำ แต่เป็นการค้นพบความจริงด้วยตนเอง ศึกษาธรรม เรียนรู้หลักธรรมจากครูบาอาจารย์และคัมภีร์ แต่ไม่ยึดติดกับตัวอักษร ให้นำมาพิจารณาและปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้ปัญญาญาณภายในเป็นเครื่องตรวจสอบความถูกต้อง และมุ่งเน้นการเข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะ มากกว่าการท่องจำ 7. เปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง เหมือนการมองเห็นกระแสน้ำที่ไหลเปลี่ยนไปตลอดเวลา แต่แม่น้ำยังคงอยู่ การพิจารณาความไม่เที่ยง คือการเห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง แต่องค์เดิมธรรมญาณยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เป็นผู้รู้ ผู้เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง พิจารณาความไม่เที่ยง ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เพื่อลดความยึดมั่นและเห็นความจริงของชีวิต โดยเข้าใจว่าแม้แต่ความไม่เที่ยงก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ในองค์เดิมธรรมญาณที่ไม่เปลี่ยนแปลง 8. เจีย ศีล ดังการชำระล้างกระจกให้ใสสะอาด การรักษาศีลคือการขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อให้องค์เดิมธรรมญาณสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจน ไม่ถูกบดบังด้วยมลทินแห่งกิเลส รักษาศีล ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ อันเป็นพื้นฐานสำคัญของการบำเพ็ญ โดยเข้าใจว่า ศีลเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจ ให้พร้อมสำหรับการรู้แจ้งในองค์เดิมธรรมญาณ 9. เจี๋ย การตื่นรู้ เหมือนการตื่นจากความฝัน การตื่นรู้ในปัจจุบัน คือการเห็นว่าองค์เดิมธรรมญาณดำรงอยู่เหนือกาลเวลา ไม่ถูกผูกมัดด้วยอดีตหรืออนาคต แต่เป็นอิสระในความเป็นปัจจุบันขณะอันไร้ขอบเขต ตื่นรู้ในปัจจุบัน ฝึกการมีสติ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่หลงไปกับอดีตหรืออนาคต โดยตระหนักว่าองค์เดิมธรรมญาณดำรงอยู่เหนือกาลเวลา และปัจจุบันขณะเป็นประตูสู่การรู้แจ้งในธรรมชาติแท้ของจิต 10. การรู้แจ้ง อู้ ดังเมฆที่สลายไป เผยให้เห็นท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ การรู้แจ้งคือการเห็นธรรมชาติแท้ของจิตที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่มา ไม่ไป เป็นการกลับคืนสู่องค์เดิมธรรมญาณอันบริสุทธิ์ และเป็นอิสระที่ดำรงอยู่มาแต่ดั้งเดิม พิจารณาธรรมชาติแท้ ใคร่ครวญถึงธรรมชาติแท้ของจิตที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่มา ไม่ไป โดยเข้าใจว่านี่คือลักษณะขององค์เดิมธรรมญาณ ฝึกการรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ โดยไม่หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เพื่อให้จิตกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระ